ประกอบไปด้วยลีลาการรำนะคะอานอนช้อยนะคะ
โอ้แม่อีพองเตอ
ไม่อี้อ๋อ
แม่อีปุ้มดารมีเคยโมบิดบานมือเป็นโอย จับ แม่ปีพองเตอแม่ปีนูแม่ปี
แม่ครู
แม่โคแม่ปี
แม่โอ้ยเต้นเหรอรู้จำมาเต้นรอนะไป
แม่นะ จะมือตัดตัวประเทศนะยืมยุ่งมันใหญ่กรอย มายืมตัวสกุลเลยประเทศนู่น ในแรงมือเคยมือสกุล ครับ ยึบ
อันนี้เป็นท่าอะไรคะ ท่าไก่ปากกา
แม่นแต่
แม่
เนี่ย
ท่าโอ้ยเกจอเจ้าแล้วเจ้าเริ่มหนู
แจ้เตอ แจ้เจียงบอง เล่นท่าโอ้ย ฮึบ ฮึบ อ๋อนะ เนี่ยตอนตะนำบายโกนโฮบเลยละอ๋อไหม
รอ
ตอนเลิกชนะเลิกโอ้ยกี่นะกนจุ้ง
ก็นะคะการจัดงานประจำปีนี้นะคะก็ต้องขอขอบคุณทุกภาคส่วนราชการไม่ว่าจะเป็นสถานศึกษาโรงเรียนนะคะ
อันนี้แถวข้างสะดำนะ
กำนัน
ทางเฉวยแม่โคนะ
ไหนคะ อ๋อค่ะ
อันนี้ครูนงลัก
คุณครูคุณแม่นงรักของเราแม่อึ้งยึง
เนาะ แม่ห้อย
แม่
ยี่เมนแต่เอง
นะเมื่อเนวโยลกแล้วเจ๊เริ่มเนตลอ
อันนู้นแม่อู้ แม่อู้ แม่อู้
ต้องขอขอบคุณทุกภาคส่วนนะคะท่านกำนันท่านผู้ใหญ่บ้านนะคะทุกหมู่บ้านแล้วก็คณะกรรมการจัดงานนะคะและที่ขาดไม่ได้คือท่านนายกไสสมอินทรามะนะคะตลอดจน
ครับ
สมาชิกสภาองค์การมหาส่วนตำบลจารพัตร่วมกับ เจ้าหน้าที่นะคะจัดกิจกรรมนะคะให้การสนับสนุนนะคะในการจัดงานในวันนี้นะคะและก็ที่ขาดไม่ได้คือนักแสดงที่มาแสดงมารำบวงสรวงนะคะงานในวันนี้ด้วยใจทุกคนเลยนะคะ ตากล้องเราเก็บภาพไว้เยอะๆ